อะไร
ไหน ไม่ชวนเลยนะ
ไม่ชวนอะไรวะ
แล้ว
อยู่ในเกมแล้วไม่เหรอ ไม่ชวนเลยนะ
เล่นเกม หลบแมวยากอ่ะไม่รู้หลบยังไงเนี่ย เกิดโรงงาน บ้าน เล็กในใต้ดิน ทำไมทุกคนเงียบกันหมดเลย
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก hunter อยู่บ้านเล็ก กาลาเทีย วนอยู่บ้านเล็ก วนอยู่บ้านเล็ก กำลังไปประตูพระจันทร์ ไปประตูพระจันทร์แล้วนะ ไม่เห็นแล้วนะ เฮ้ยมันกลับมาบ้านเล็ก ไปคิดมัดไปคิดมัดไปคิดมัด
เดี๋ยววางเชื่อมก่อน
ไปคิดมัด
โอ้ขวาจัดการเอง
แล้วพี่เอ๋
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
อะไรวะ อุตส่าห์แอบ โอ้โห
ใช้บิงใช้บิงใช้บิง
ไปเลยไม่ทันละ มันก็ต้องรอนาทีเอาเอฟจบเกมก่อน
อื้อหือ
พี่เอ๋วิ่งไปทางไหนเนี่ย
พี่เอ๋วิ่งไปคิดมาก
นะ
วิ่งทางนี้ โอ้โห มันก็ยังกลับมาอีกเนาะ
สวยเอฟสวย
โอ้ยผมไม่ทันว่ะพี่เอ๋
เอฟระวังอย่าโดนนะ
ไม่เป็นไรก็รอไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก พี่โม้ไปเรื่อยแหละโอ้มาไม่ได้
โอ้
วิ่งไกลๆก็ทันนะ
เดี๋ยวไปช่วยเอง นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปปั่นไปปั่นกู
สวย
ได้ได้ปั่นก่อนเอฟ
อยู่บ้านเล็กนะบ้านเล็กมีห้องวี
โอ้ยเอ้ย ไม่ได้แล้วว่ะพี่
เนี่ยปูต้องไปแล้ว
จะเข้าประตูเลยเหรอ ปูไม่ได้ปูไม่ได้ปูไม่ได้ปูปาไม่ได้มันเห็นปู
พี่
โอเค
งั้น
เดี๋ยวไป
ปูมาฮิวหน่อยเด็
อยู่ข้างหลังอ่ะไปเจอกันข้างหลังแต่
นี่เข้ามาเข้ามา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
ใครที่มึงมายืนอย่างนี้นะครับ
มึงจะไม่ด่าไม่ได้ใช่ไหม
มึงมายืนตรงๆเลยลิ
ใครจะไปช่วยเองก็ได้
ฟัน
โอ้โหไอ้เหี้ยปากกูอีก
มันปักมันปักมันปัก เดี๋ยวเพิ่งปั่นก่อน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 
เครื่องตรงไหนบ้างเนี่ย
โอ้
เครื่องบ้านเล็กเครื่องบ้านเล็ก
เห็นพี่ดิบนะระวังล้ม
ล้มแน่นอน
ปูบล็อกนะปูครั้งเนี้ยบล็อกตายเลยนะ
ได้
พี่มีนี่อยู่พี่มีนั่งงานอยู่ จิ้มหัวหน่อยก็ได้
เอฟเท่าไหร่แล้ว โอเค26เองเหรอโอ้โห
ปูไปไหนปู
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไม่
โอ้ปูไปไหน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ออกออกออกไม่ได้แล้ว
โอ้
ตรงนี้นะเครื่องตรงนี้นะ60แล้ว เดี๋ยวมันต้องมาไล่
ปูไม่บอกอ่ะ
ล็อกตามตูดอยู่ พี่เอ๋แล้วต้องวกหัวกลับ
แล้วปูเอาหันมาด้วยปะเนี่ย
เปล่าเปล่า อยู่ที่ลิฟต์
สุดเลยนะ
เดี๋ยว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 มันอยู่กับพี่ มันอยู่ใกล้ๆพี่เลยตอนเนี้ย
ปากอะมันปากอะพี่รีบออกจากมันนี่มันปักผมอยู่
เอาจุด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 
โอ้ มาแล้ว
พี่เปิดประตูคิดมัดอยู่
จริงปะเนี่ย
หลุมอยู่ไหนเอ๋
เปิดประตูคิดมากเอฟ
เอ๋หลุมอยู่ไหนอะ
หาไม่เจอยังหาไม่เจอ
โอ้ มันบินไปแล้วมันบินไปแล้วไม่ต้องรอหลุมออกประตูเลย
โอ้อะไรเสมอเองเหรอเนี่ย
อยู่หน้าประตูแล้ว
โอ้
ไปแล้วนะ
เจอกัน
โอ
โอ้สนุก